สวัสดีครับเกษตรง่ายๆสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาติดตามความคืบหน้าของผักสลัดที่เราปลูกไว้ประมาณเดือนกว่าครับ มาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีเวลารดผัก ก็ได้ฝากความหวังไว้กับ เครื่องรดน้ำผักอัตโนมัติครับ แบบสองโซนที่ผมทำไว้นะครับ เรามาดูครับว่าเขาทำงานได้ดีไหมครับ ปรากฏว่าผักสลัดที่เราปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรีนโอ๊ค เรดคอรอลหรือว่าเป็นกรีนคอสนะครับ ก็ ถือว่าได้น้ำสม่ำเสมอ โตดีมากครับ ช่วง ห้า วันสุดท้ายนี่นะครับ เห็นว่าเริ่มเบียดกันแล้วครับ แต่กรีนคอสตัวนี้นะครับ ไม่รู้แปลงอื่นเป็นเหมือนผมไหมครับ ช่วงหน้าร้อนเขาจะขึ้น ลำต้นตั้งขึ้นมานะครับ หรือมันอาจจะแก่เกินไปละนะครับ คิดว่าคงมีความขมละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมน่าจะ ไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ครับ คงไม่ได้รับประทานแต่จะลองตัดรับประทานดูครับ ส่วนที่อยู่ในกระถางก็คือโตเต็มที่แล้วครับ บางตัวก็เป็นฉัตรขึ้นมาละ ปัญหาของผักที่มันโตเต็มที่นี่นะครับ ก็คือ ใบมันจะเบียดกัน พอเบียดกันเสร็จปั๊บเนี่ย ความชื้นต่างๆ เชื้อราต่างๆ ก็จะหมักหมมอยู่ใต้ใบ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ทำอะไรหรือไม่ตัดออกเนี่ย มันก็จะเริ่มมีเชื้อราเข้ามาทำลายเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาเริ่ม ตัด รับประทานกันครับ โซนสองข้างบ้านนะครับ ผมก็จะปลูกพวกมันฝรั่งกับมันหวานญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มันฝรั่งก็กำลังโตงามเลยครับ ซึ่งระบบรดน้ำตรงนี้ผมจะรดแค่วันละสองครั้งนะครับ ก็ใบก็ถือว่าโอเคครับ งามดีครับ ผักสลัดจะเริ่มตัดแล้วนะครับ วิธีการตัดผักสลัดนะครับ กรณีที่มันใบเบียดกันอย่างเงี้ย ผมจะตัดแถวเว้นแถวนะครับ เพื่อว่าจะเปิดช่องแสงให้แสงลงมาเพื่อจะฆ่าพวกเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ ทั้งแปลงเนี่ยก็คืออาจจะมีเชื้อราเข้าทำลายอาจจะเน่าหมดนะครับ แต่ถ้าใครปลูกไว้ขายนะครับ ไม่ได้ปลูกรับประทานเนี่ย ก็คือ แปลงนี้ควรจะตัดขายทั้งหมดนะครับ แต่ผมปลูกไว้รับประทานเองผมก็จะตัดแถวเว้นแถว แต่ถ้าเมื่อหมดแถวแล้วระหว่างระหว่างแถวเนี่ย ผมก็จะตัดต้นเว้นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือช่องว่าง ให้ผักได้ เจริญเติบโตได้อีกนะครับ ส่วนเศษผักใบผักรากผักต่างๆ ต้องเก็บออกจากแปลงให้หมดนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็มีการเน่าอาจจะเป็นเชื้อราลามไปผักได้อีกนะครับ ผักผมก็จะแบ่งรับประทานบ้างแล้วครับแบ่งเพื่อนบ้านบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำขายครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกครั้งแรกครับ อยากจะให้เพื่อนบ้านได้รับประทาน ผัก อร่อยๆบ้างนะครับ ส่วนบ้านไหนที่มีที่ปลูกนะครับ ผมก็จะแบ่งปันเป็นพวกกล้าที่ผมเพาะไว้นะครับ ให้ลองไปปลูกดูนะครับ คิดว่า ถ้าใครอยากจะปลูกนะครับ แค่แปลงเดียวเนี่ยครับที่ขนาดที่ผมปลูกเนี่ย น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับหนึ่งครัวเรือนนี่ครับ เก็บรับประทานไม่ทันครับ ส่วนเรดคอรอลที่เห็นนะครับสีแดงตัวนี้ โดยพื้นฐานเขามันจะมีรสชาติขมนิดๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้รดน้ำ หรือแม้แต่กรีนคอสหรือกรีนโอ๊คก็ช่างนะครับถ้าเรารดน้ำ หน้าร้อนไม่ถึงวันละสามครั้งนะครับสามเวลาเนี่ย เขาก็จะมีความขมขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยนะครับที่ไม่ไม่โดนน้ำโดนแดดเยอะๆเนี่ย เขาก็จะขับยางออกมา ทำให้ใบผักมีความขมเพราะฉะนั้นการตัดผัก เพื่อให้ได้รสชาติอร่อย ควรจะตัดตอนเช้านะครับ ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ขับยางอะไรออกมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเก็บไว้รับประทานเองนะครับ วันนี้คุณภรรยาใจดีทำ สเต็กแซลมอนให้แล้วก็มีสลัดให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า โอเคครับผักเราปลูกเองกินเองนะครับ อยากให้แต่ละบ้านลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับแค่หนึ่งแปลงแค่นี้ก็เหลือกินแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาจะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ